สวัสดีครับพี่น้อง FC แฟนคลับแฟนช่องบาลกี2565ทุกๆคนนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็มาพบกันที่เก่านะครับกับแนวทางตัวเลข สำหรับวันนี้ก็วันที่ 11 นะครับวันที่ 11 มิถุนายน 2568 นะครับตรงกับวันพุธนะครับผม เอาละครับวันนี้ก็ เป็นแนวทางของ ลาวพัฒนานะครับ เป็นแนวทางของลาวพัฒนานะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับ ซึ่งวันที่ผ่านมาก็รู้อีกตามเคยนะครับผมก็ ว่าเป็นหยังครับก็ เราแก้มือนะครับผมสำหรับคลิปนี้แก้มือ ก็คิดแบบว่าน่าจะพลาดนะครับเพราะว่าหลุดมา4งวดแล้วนะครับผม สำหรับท่านใดที่ กำลังรับชมอยู่นะครับผมก็ ต้องขอโทษขออภัย FC หลายนะครับ หลุดมาหลายงวดนะครับตัวเลขก็มีเขาไม่รู้นะครับผมเอาละครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานะครับก็มาเบิ่ง ลาวพัฒนางวดวันที่ 11 กันต่อนะครับผม สำหรับงวดที่ผ่านมานะครับเลขที่ออก 381737 นะครับ 381737 3ตัวบนออก 737 แล้วก็2ตัวล่างออก 17 นะครับ ช่วงนี้เลขออกมาแบบ แปลกๆนะครับมีคนโชคดีคนโชคมันคนมันวะครับพี่น้อง แอดเองก็หลุด3เคยนะครับ ออก เบิ้ล ออกหามหน้าหามหลังนะครับออก แล้วก็หามบนหามล่างนะครับ นี่ไม่ออกมันหามบนนะครับเนี่ย หามบน 737งวดที่แล้วกับ446งวดก่อนบนกับยัง ก็ออกหามนะครับพักนี้ เลข เบิ้ลหายนะครับมันเบิ้ลหายไปนะครับผมจะออกว่า พักนี้ก็จะเป็นเลขหามนะครับผมก็ เดี๋ยวไปตามกันต่อนะครับสำหรับงวดนี้จะมีเลขแน่แล้วครับผม เอาละครับมาตามกันต่อนะครับสำหรับ งวดวันที่ 11 มิถุนายน 2518 นะครับผมพี่น้องเข้ามาเราก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดไลค์กดแชร์แน่แล้วครับผมขอคนละไลค์คนละแชร์นะครับเพื่อเปิดการมองเห็นนะครับผมสำหรับท่านที่มักแนวทางตัวเลขนะครับชื่นชอบแนวทางตัวเลขก็อย่าลืมกดติดตามไว้ กดติดตามแล้วกดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับผม จะได้ไม่พลาดชมคลิปใหม่ๆที่แอดนำลงช่องนะครับ สำหรับ ลาวพัฒนางวดวันที่ 11 มิถุนายน 2568 นะครับ 0982154 นะครับ 0982154 นะครับตามเลขตารางนะครับผมก็ เลขตัวที่คิดว่าน่าจะเข้าวินนะครับก็ 215นะครับ098215นะครับผมนี่คิดว่าเลขจะ เขาวินนะครับผม เอา ไปมักตัวใดก็จับเอานะครับพี่น้องตัวเลข ในตารางนี่ ยอมรับครับช่วงนี้ผิดหลายนะครับผิดหลายมือนะครับผมจริงๆแล้วผิดแค่งวดเดียวนะครับ เมื่อเกินงวดเดียวนะครับก็เขาคือเก่านะครับผมแต่นี่ หลุดไป3มือนะครับเหลือในตาราง มาแค่ตัวเดียวนะครับ ก็ต้องขอโทษขออภัย FC หลายนะครับผม สำหรับ ตัวรูดนะครับตัวรูด4กับ5นะครับเน้นที่5เด้อพี่น้อง จับคู่5 2 5 1 5 0 4 2 0 8 0 2 9 8 8 1นะครับ ส่วนตัวกันนะครับผมก็0 9 4 1 4 0นะครับ ส่วน หลักร้อยนะครับ859นะครับ859นะครับ3ตัวนะครับผม3ตัวก็ฝากมาไว้4หางคือเก่าเด้อพี่น้อง8 5 4 8 5 0 9 5 2 9 5 0นะครับ852เน้นกับ850เน้นนะครับ เน้นอยู่2หางนะครับ ตัวเลข9ก็ บ่แน่นะครับผม ส่วน4ตัวฝากไว้หางหนึ่งนะครับพี่น้องก็0852นะครับ อันนี้ก็ จะประมาณนี้นะครับผมช่วงนี้ลาวหลุดแต่ว่า ฮานอยกับเขาดีอยู่นะครับ แต่ว่าฮานอยเขาดีมากครับผมเขาสูมือนะครับ แต่ว่าช่วงนี้ลาวก็หลุด นานมากนะครับหลุด4งวดแล้วนะครับผม ก็ ขอโทษขออภัยที่นะครับผมตัวเลขมีเขาไม่รู้นะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับพี่น้อง ใส่วิจารณญาณในไลน์นะครับก่อนจะลงทุนนะครับผมก็นำไปเปรียบเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นเลยนะครับตัวเลขก็มีเขาไม่รู้นะครับผมแอดกับพงหูว่าเลขสิออกตัวใดนะครับเฮ็ดขึ้นมาตามสูตรคำนวณเท่านั้นนะครับ เฮ็ดขึ้นมาตามสูตรคำนวณนะครับผม ทำเพื่อเป็นแนวทางให้กับ FC เท่านั้นนะครับ สำหรับ พี่น้องคนใดนะครับมักนะครับก็จัดเลยครับงวดนี้สำหรับท่านที่บ่มักก็ผ่านนะครับ บ่มักก็เบิ่งเพื่อความบันเทิงนะครับผม สุดท้ายท้ายสุดนี่ก็ขอให้พี่น้อง FC ทุกท่านทุกคนนะครับผมโชคหมานร่ำรวยถูกหวยนำกันนะครับ ขอให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันนะครับผม ถูกหวยรวยเงินไปนำกันนะครับ เอาละครับก็ ขอว่าฝากไว้เท่านี้นะครับผมสำหรับงวดนี้ก็ขอให้ทุกท่านทุกคนนะครับ โชคดี ทุกๆคนครับสวัสดีครับ